สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของถูกและดีนั่นคือครีมซองที่หาซื้อได้ง่ายมากๆจาก Cathy Doll นั่นเองนะคะ อันนี้เขาจะเป็น ซีซีครีมสูตรสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็มีความอ่อนโยนด้วยนะ หลังจากที่เราทดลองใช้ไปแล้วก็ชอบเลยแหละทุกคน แล้วก็วันนี้อยากจะเอามาให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรซิก้าที่เหมาะสำหรับคนที่มีสิว เนื้อครีมของเขาเนี่ยก็จะมีโทนสีที่สามารถใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะ แพคเกจจิ้งก็คือดีมาก ตัวฝาหมุนแน่นไม่หกเลอะเทอะ เราใช้หลายครั้งแล้วนะ ก็ยังไม่หก เลอะเทอะซองเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในหน้าสดอีกแล้ว แล้วก็จะมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันว่า เขามีดียังไงบ้างนะคะ ทุกคนจะบอกว่าใช้แล้วติดใจ แต่ว่าคนที่คาดหวังว่าเขาจะให้ความปกปิดเนี่ยต้องถอยไปก่อนนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้เขาไม่ได้ให้การปิดใดๆทั้งนั้นเลยนะทุกคน รอยสิวเอยอะไรเอยก็ยังเห็นชัดอยู่ แต่ว่าเขาจะมีจุดเด่นของเขาเลยก็คือการปรับสีผิวให้กระจ่างใสมากขึ้น เนื้อครีมจะเป็นสีที่เหมาะกับทุกๆคนเลยนะคะ เพราะทาไปแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยปรับผิวของเราให้กระจ่างใส ไม่ว่าจะเป็นโทนสีไหนก็สามารถใช้ได้หมดเลย วิธีการลงของเราก็จะเหมือนกับการลงสกินแคร์เลยทุกคน แล้วก็ใช้นิ้วมือเนี่ยแหละค่ะเกลี่ยให้ทั่วใบหน้านะคะ แต้มไปตรงจุดที่เราต้องการ แต่อย่างที่เราบอกว่าแต้มไปก็ไม่มีผลใดๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ช่วยเรื่องปกปิดรอยสิวหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำนะ จะบอกว่าชอบเนื้อครีมของเขามากๆ เป็นครีมที่มีความบางเบาไม่เหนียวเนอะหนะเกลี่ยง่าย ทุกคนจะใช้นิ้วมือเกลี่ยแบบเราก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นฟองน้ำเป็นพับหรืออะไรก็ได้เท่าที่ทุกคนมีอยู่นะคะ สำหรับ การใช้ก็ต้องให้สิบสิบแหละ ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็สบายผิว เพราะว่าเขาให้การบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะ เห็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ สารสกัดจัดเต็มค่ะ เขาจะมีสารสกัดจากเซราไมด์ช่วยปกป้องผิวกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวได้ด้วย แล้วก็ซิก้าหรือว่าใบบัวบกก็ช่วยลดรอยดำ รอยแดง แล้วก็ช่วยให้สีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น สารสกัดจากชาเขียวช่วยลดสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ แล้วก็มีโรสแมรี่ มี Zinc PCA ช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ด้วย มี บี เอช เอ พี เอช เอ ช่วยปรับ เซลล์ผิวผลัดเซลล์ผิว แล้วก็ทำความสะอาดรูขุมขนช่วยผิวของเราเรียบเนียน รวมถึงยังมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะด้วย ช่วยให้ผิวของเรามีสุขภาพดีมากขึ้นและใช้ในระยะยาวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เขาสามารถช่วยปกป้องแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกจุกๆกันไปเลยจ้า อย่างที่เราบอกว่าบางเบามากนะคะ สามารถใช้ซ้ำได้นะทุกคน ในเราก็ทาประมาณสองรอบจริงๆแล้ว เราคิดว่ารอบเดียวก็พอแล้วแหละ แต่ว่าสองรอบนี้ก็คือให้ทุกคนได้ดูว่าเนื้อเขาไม่หนักสามารถบิวเพิ่มได้นะคะ เราไม่สามารถที่จะใช้น้องคนนี้เดี่ยวๆได้เลยนะทุกคน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะมีปัญหาสิวเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆพอสมควรเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เราก็จะใช้ควบคู่กับคุชชั่นหรือว่ารองพื้นด้วย แล้วก็อย่างที่เราบอกเขาปรับผิวให้กระจ่างใส ทุกคนอย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นหน้าเราจะลอยมากๆเลยแหละทุกคนจากการที่เราได้ลองใช้มานะ เกลี่ยง่ายมากสบายผิว ให้การบำรุงจริงๆนะคะ ถือว่าถูกและดี แต่เขามีแบบหลอดด้วยนะ ถ้าใครอยากจะใช้ยาวๆ แบบหลอดก็น่าสนใจมากเลยค่ะ ทาง่ายมากทุกคน จะเห็นว่า พอดีเลย แล้วก็หน้าไม่เป็นขุยด้วยนะคะ บิวเพิ่ม สองรอบ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราลงสกินแคร์ก็คือแบบจัดเต็มนะ ไม่มีการลด step skincare ใดๆเลย ถือว่าชอบเลยแหละ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ และลุคที่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน อันนี้เราวันนี้เราลงรองพื้นนะคะ ก็คิดว่าน้องคนนี้เจ้า ซีซีครีมตัวนี้ของ Cathy Doll นะ เขาช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสมากขึ้น ไม่ได้เน้นเรื่องของการปกปิดใดๆทางนั้นเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาสามารถช่วยให้ผิวของเรามันมีความเปล่งปลั่งออกมาได้ด้วยจริงๆนะคะ หลังจากที่เราได้ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเขาสามารถใช้ควบคู่กับสกินแคร์ตัวอื่นที่เรามีได้ทุกเนื้อสัมผัสเลย แล้วก็สามารถใช้เป็น base บางๆก่อนที่จะลง cushion หรือว่ารองพื้นก็ใช้ได้เหมือนกัน เราใช้ร่วมกับ cushion ก็คือไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ cushion ติดผิวดีมากขึ้นด้วย แล้วก็หน้ามีความผ่องกระจ่างใสตลอดทั้งวันจริงนะคะ ช่วยให้เมคอัพเนี่ยไม่ drop ลงนะทุกคน แล้วก็วันนี้เราลองใช้กับ รองพื้นนะ ก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้เนื้อรองพื้นเป็นขุยนะคะ ยังสามารถใช้ร่วมกับ สกินแคร์หรือว่าเมคอัพในชีวิตประจำวันของเราได้อยู่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แนะนำนะ แล้วก็ที่สำคัญเขาเคลมว่ามีความอ่อนโยนด้วยเนาะ ซึ่งของความอ่อนโยนหรือว่าปราศจากแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ย ผิวของแต่ละคนก็อาจจะ sense แตกต่างกันออกไปเนาะ คลิปในวันนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นการ test เนื้อสัมผัสของเจ้า ซีซีครีมตัวนี้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่เราจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้กันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไป บ๊ายบายค่ะ